วัสดีนะคะ ยิ่งสำเร็จยิ่งต้องกตัญญู คนเรา ควรมีความกตัญญูเราได้ยินมาตลอดนะคะ แต่เราไม่เข้าใจความหมายของมันจนกระทั่ง เราสามารถสร้างตัวเองจนประสบความสำเร็จมากขึ้น และก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น เราถึงจะเข้าใจคำนี้อย่างแท้จริง จะเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ เคยเห็นตึกไหมคะ ตึกยิ่งสูงเท่าไหร่เสาเข็มยิ่งต้องดึงลงลึกเท่านั้น ต้นไม้ยิ่งมันโตเท่าไหร่ รากมันยิ่งหลั่งลงดินลึกเท่านั้น และภูเขายิ่งภูเขานั้นใหญ่สูงเท่าไหร่ แปลว่ามันต้องมีแผ่นดิน ปริมาณของแผ่นดินที่อยู่ข้างล่างยิ่งต้องเยอะเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ยิ่งเราดังเท่าไหร่ เรายิ่งเป็นหนี้บุญคุณคนมากเท่านั้น ยิ่งเราประสบความสำเร็จร่ำรวยมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่ามีคนสนับสนุนติดตาม เห็นดี ที่เราทำให้คุณค่าของเราจึงจ่ายเงินให้เรามากเท่านั้น เราลองนึกภาพดู ยิ่งคุณดังเท่าไหร่มีแฟนคลับมากเท่าไหร่ ก็คือคนเหล่านั้นก็คือคนที่เราเป็นหนี้บุญคุณเขา เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าเราและเราให้คุณค่าแก่เขา ถ้าคุณเป็นธุรกิจที่ยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่ ก็แสดงว่าคุณมีลูกค้าที่เห็นธุรกิจของคุณมากเท่าไหร่ ก็คือเรายิ่งมีคนที่มีบุญคุณกับเรามากขึ้นเท่านั้น คุณลองคิดดู ถ้าการที่เราจะเรียนอาชีพที่ทุกคนต้องการ ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เงินในการเรียนอาชีพเหล่านั้น เงินเหล่านั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพ่อ จากแม่ จากญาติ จากพี่ จากน้อง เพราะฉะนั้น ยิ่งเราประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีผู้คนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น คนอย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบอกไว้ว่า คุณอย่ามาชมผมเลยที่ผมสร้าง เฟซบุ๊ก ได้ ทีมของผมต่างหากที่เก่ง เพราะฉะนั้นเราต้องจำไว้เวลาที่เรายิ่งใหญ่ร่ำรวยและมั่นคง มั่งคั่งเท่าไหร่ เรายิ่งติดหนี้บุญคุณคนเยอะมากเท่านั้น ถ้าให้ก้อยพูดถึงคนที่มีพระคุณกับก้อย ก้อยพูดสามวันก็ไม่จบ เพราะมีแต่คนที่ช่วยเหลือและให้ก้อยขึ้นไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ โบราณบอกว่าฟาโรห์สร้างพีระมิดนู้นพีระมิดนั้นพีระมิดนี้ จริงๆคือฟาโรห์แทบไม่ได้สร้างเลยไม่เสียเหงื่อสักหยดเดียว แต่คนที่สร้างคือคนที่เป็นคนงานหรือคนต่างๆที่เป็นทีมของเขาที่ช่วยสร้างพีระมิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าฟาโรห์สร้างพีระมิดเราต้องถามตัวเองว่าถ้าเรามีพีระมิดคือความสำเร็จของเราที่สร้างขึ้นมาได้ เราต้องอย่าลืมว่ามีคนกี่คนที่ช่วยสร้างพีระมิดนั้นขึ้นมาให้อยู่คู่โลกและเป็นที่ชื่นชมของทุกๆคน และที่สำคัญก็อยากจะฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตเป็นเหมือนดัง รวงข้าว รวงข้าวยิ่งเต็ม มันจะยิ่งน้อมต้นลงต่ำ แต่รวงข้าวที่ไม่มีอะไรเลย รวงข้าวกลวงๆ ไม่มีเม็ดสักเม็ดเลย มันจะแบบทู่ลมให้สายไปสายมามากเลยนะคะ อยากให้เราจำภาพนี้ไว้ และขอให้เราท่องไว้เลยนะคะ ว่าขอให้เป็นตึกที่ไม่ลืมเสาเข็ม เป็นต้นไม้ที่ไม่ลืมราก เป็นภูเขาที่ไม่ลืมแผ่นดินค่ะ แล้วก็มีคำคมมาฝากนะคะ วันนี้คือ ถ้าเราไม่อยากมีศัตรูเราก็ต้องไม่เห็นศัตรูเป็นศัตรูนั่นเอง เข้าใจไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ please สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มั่งคั่ง และก็ร่ำรวย อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก บ๊ายบายค่ะ